สวัสดีค่ะ ทิวทัศน์สวย กล้วยผลดก น้ำตกยูงทอง ธรรมะใฝ่ปอง ถิ่นทองนายูง
เรียนท่านคณะกรรมการทุกท่าน พวกเรามาจากโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านนาชมพู ตำบลบ้านก้อง อำเภอนายูง จังหวัดอุดรธานี สังกัดกองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ 4 คุณครูผู้ฝึกสอน คุณครูสิบตำรวจโทหญิงวิราวันเยี่ยมหืน และคุณครูสิบตำรวจโทหญิงธัญกรพิลาคุณ ต่อไปนี้พวกเราจะนำเสนอโครงงานอาชีพเรื่อง
กล้วยตากตชดนายูง
มีสมาชิกดังต่อไปนี้ 1. ดิฉันชื่อเด็กหญิงพรณภาเยี่ยมหืน
2ดิฉันชื่อเด็กหญิงกิติกาจำปาแก้ว
3ดิฉันชื่อเด็กหญิงศิลปศรพาพินิจ
ความเป็นมาและความสำคัญเป็นยังไงบ้างคะพลอย
ค่ะ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ได้เสด็จพระราชดำเนินทรงเยี่ยมโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านนาชมพู เมื่อวันที่ 29 พฤษภาคม พศ 2560 เพื่อทรงติดตามงานโครงการตามพระราชดำริ และเยี่ยมราษฎรในพื้นที่ ในการนี้ราษฎรได้ขอพระราชทานเกี่ยวกับอุปกรณ์การแปรรูปกล้วย และผลผลิตทางการเกษตร เพื่อเพิ่มรายได้สร้างงานสร้างเงินให้กับชุมชน และพระราชทานพาราโบลาโดมพลังงานแสงอาทิตย์
ดังๆ
กล้วยตากพาราโบลาโดมพลังงานแสงอาทิตย์ กล้วยตากตชดนายูง การทำกล้วยตากด้วยวิธีการอบพาราโบลาโดมพลังงานแสงอาทิตย์เป็นการสร้างองค์ความรู้ใหม่ให้กับเด็กและชุมชนบ้านนาชมพู เด็กนักเรียนและผู้ปกครองได้ฝึกการทำกล้วยตากได้รู้หลักการและวิธีการการทำกล้วยตาก เพื่อเป็นการสร้างรายได้ เด็กนักเรียนมีรายได้ระหว่างเรียน และผู้ปกครองนักเรียนมีอาชีพเสริมมีรายได้เพิ่มขึ้นจากอาชีพหลัก ดังนั้นกล้วยตากผลิตภัณฑ์กล้วยน้ำว้าแปรรูปในเรื่องของความสะอาด รสชาติ และความปลอดภัย ที่เริ่มขึ้นจากการเลือกวัตถุดิบที่มีคุณภาพจากโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านนาชมพู จึงทำให้เรามั่นใจและภูมิใจในเรื่องของความสะอาดปราศจากเชื้อโรคใดๆ ซึ่งกล้วยตากที่ได้ไม่ปรุงรสไม่ใช่สารกันบูดไม่เคลือบน้ำตาล ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรบุษรากรมหาโยธีมหาวิทยาลัยศิลปากร เข้ามาช่วยในการก่อสร้างหน่วยอบพลังงานแสงอาทิตย์พัฒนาผลิตภัณฑ์และบรรจุภัณฑ์กล้วยตากพลังงานแสงอาทิตย์ วัตถุประสงค์มีอะไรบ้างเหรอคะแก้ว
ค่ะสำหรับวัตถุประสงค์นะคะ 1. เพื่อความยั่งยืนของกิจกรรม และเป็นแหล่งแปรรูปผลผลิตทางการเกษตร เพื่อการบริโภคและจำหน่ายเพื่อเพิ่มรายได้ของโรงเรียนและขยายสู่ชุมชน 2. เพื่อเป็นการสนองพระราชประสงค์ของพระองค์ ที่พระราชทานความช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่ในด้านการพัฒนาและแปรรูปผลผลิตทางการเกษตร เพื่อแก้ไขปัญหาผลผลิตทางการเกษตรตกต่ำ 3. เพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้และส่งเสริมด้านอาชีพและประสบการณ์แก่นักเรียนในโรงเรียน ชุมชน และหน่วยงานอื่นๆ 4. สร้างความสามัคคีความเข้มแข็งให้กับชุมชนบ้านนาชมพู 5. พัฒนาอาชีพให้กับนักเรียนและชุมชนบ้านนาชมพู และส่งเสริมการปลูกพืชแบบออร์แกนิก กระบวนการดำเนินงาน 1. ประชุมปรึกษาหารือความต้องการของนักเรียนและชุมชนในการให้ความช่วยเหลือด้านอุปกรณ์การแปรรูปของโรงเรียนและขยายสู่ชุมชน 2. จั ตั้งกลุ่มอาชีพกล้วยตากพาราโบลาโดมพลังงานแสงอาทิตย์สำหรับนักเรียนและวิสาหกิจชุมชนบ้านนาชมพู 3. นำเสนอโครงการต่อผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.บุษรากรมหาโยธีและคณาจารย์จากมหาวิทยาลัยศิลปากรเข้าช่วยเหลือในการก่อสร้างพาราโบลาโดมพลังงานแสงอบพลังงานแสงอาทิตย์และการอบรมการแปรรูปกล้วย 4. ตรวจสอบติดตามออกแบบผลิตภัณฑ์และพัฒนาผลผลิตการแปรรูปกล้วย 5. จำหน่ายผ่านระบบสหกรณ์ของโรงเรียนและจำหน่ายในงานต่างๆของหน่วยงานราชการขายออนไลน์ขายที่ร้านปันรักที่โรงพยาบาลตำรวจและสำนักงานตำรวจแห่งชาติขายตามเพจขายในกลุ่มต่างๆผลการดำเนินงานได้มีการจัดตั้งกลุ่มอาชีพของนักเรียนโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านนาชมพูจำนวน1กลุ่มมีสมาชิกจำนวน53คนและกลุ่มวิสาหกิจชุมชนจำนวน22คนผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.บุษรากรมหาโยธีอาจารย์ประจำมหาวิทยาลัยศิลปากรและนักศึกษาภาควิชาเทคโนโลยีจำนวน13คนอบรมให้ความรู้เกี่ยวกับการถ่ายทอดวิชาเทคโนโลยีการแปรรูปกล้วย เพื่อจำหน่ายกล้วยตากที่สะอาดและปลอดภัยและมีคุณค่าต่อสุขภาพของผู้บริโภคปัจจุบันกลุ่มแปรรูปผลผลิตทางการเกษตรได้ดำเนินการทำกล้วยตากพาราโบลาโดมพลังงานแสงอาทิตย์ในราคาเริ่มต้นฟองละ10 บาท 20 บาท กิโลกรัมละ100 บาท ชุดของฝาก250 บาท บริการการขายมีการทำสินค้าจำหน่ายที่โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านนาชมพูบริการขายออนไลน์มีบริการจัดส่งทางเคอรี่ร้านครูอู่ขนมฝากวัดป่าภูก้อนปั๊มปตท.อำเภอสังคมขายตามเฟซบุ๊กนาชมพูทูเดย์และมีการจำหน่ายกับแขกที่มาเยี่ยมโรงเรียนและในงานต่างๆที่สนใจค่ะ ขั้นตอนการทำกล้วยตากพาราโบลาโดมเป็นอะไรคะพี่ยิ้ม
ขั้นตอนการทำกล้วยตากพาราโบลาโดมพลังงานแสงอาทิตย์กล้วยตากพาราโบลาโดมพลังงานแสงอาทิตย์มีหลายรูปแบบ เช่น กล้วยตากกลม กล้วยตากม้วน กล้วยตากแบน กล้วยตากพับม้วน กล้วยตากบิดเกลียว มีขั้นตอนการทำดังนี้ อุปกรณ์ในการทำกล้วยตากพาราโบลาโดม 1. ตะแกรงตาก 2. กะละมัง 3. มีดเล็ก 4. ถุงมือ 5. หมวก 6. ผ้ากันเปื้อน 7 ผ้าปิดจมูก 8. สติกเกอร์แบรนด์ของโรงเรียน 9. กล่องพลาสติกสำหรับบรรจุภัณฑ์ 7. กล่องพลาสติก 10. กล่องพลาสติกสำหรับเก็บกล้วย วิธีการทำกล้วยตาก 1. นำกล้วยน้ำว้าที่สุกพอดีมาล้างให้สะอาด ล้างเสร็จนำมาปอกเปลือกและลอกเส้นใยออกให้หมด 2. นำกล้วยที่ปอกเรียบร้อยแล้ว จากนั้นนำไปตากที่พาราโบลาโดมพลังงานแสงอาทิตย์ ก่อนเวลา 7 โมง ถ้าผ่านเวลา 7 โมงเช้าไปแล้ว โดมพาราโบลาภายในจะร้อน จนไม่สามารถเข้าไปตากได้ 3. ทั้งกล้วยตากกลม กล้วยตากพับแบน กล้วยตากบิดเกลียว มีขั้นตอนการทำเหมือนกัน ในที่ 1 เก็บกล้วยที่ตากตอน เย็นใส่กล่องปิดฝาให้สนิทเพื่อกักเก็บความร้อน เช้าวันที่สองแดดที่สอง นำกล้วยที่ใส่กล่องนำออกมาตากและเก็บในช่วงเย็นทำลักษณะเดียวกันจนครบ4แดด สังเกตลักษณะของกล้วยไม่นิ่มจนเกินไป หรือไม่แข็งจนเกินไป จากนั้นปิดฝาให้สนิทและเก็บใส่กล่อง แล้วเก็บเข้าบรรจุภัณฑ์ประโยชน์ที่ได้รับและการเผยแพร่ อุปกรณ์ในการทำเอ้ยไม่ใช่ประโยชน์โรงเรียนและชุมชนมีความยั่งยืนของกิจกรรม เป็นแหล่งแปรรูปผลผลิตทางการเกษตร เพื่อการบริโภคและจำหน่าย 2. สนองพระราชกระแสของพระองค์ พระราชทานความช่วยเหลือประชาชน 3. เป็นแหล่งเรียนรู้และส่งเสริมด้านอาชีพและประสบการณ์แก่นักเรียนโรงเรียน และชุมชนบ้านนาชมพูและหน่วยงานอื่นๆ 4. มีความสามัคคีความเข้มแข็งให้กับชุมชนบ้านนาชมพู 5. พัฒนาอาชีพให้กับ นักเรียน โรงเรียน และชุมชนบ้านนาชมพู และส่งเสริมการปลูกพืชแบบออร์แกนิก ต้นทุนการผลิตกล้วยตากตชดนายุง แบบกล่อง ราคา แบบกล่องราคา 25 บาท 2. แบบกล่อง 1 กิโลกรัม ราคา 100 บาท แบบซอง ราคา 10 บาท แบบกล่องได้กำไร 10 บาท แบบกล่อง 1 กิโลกรัม ได้กำไร 55 บาท แบบซอง ซองละ 10 บาท ได้กำไร 25 บาท
ปัญหาอุปสรรคและข้อเสนอแนะกล้วยตากพาราโบลาโดมพลังงานแสงอาทิตย์ทั้งของนักเรียนและของชุมชนยังมีความมั่นคงของตลาด ปัจจุบันผันแปรรูปไปหาตลาดหลักที่กับสินค้าของยังไม่มี ส่วนมากขายออนไลน์และให้กับคณะผู้มาเยี่ยมโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านนาชมพูตลอดจนการยกระดับมาตรฐานผลิตภัณฑ์ของอย.ผลิตภัณฑ์กล้วยตาก แนวทางการพัฒนาต่อเนื่องสนับสนุนส่งเสริมเกี่ยวกับอาชีพนักเรียนและคนในชุมชน โดยระบบพาราโบลาส่งเสริมกลุ่มนักเรียนและชุมชนให้มีความเข้มแข็งมากขึ้น ศึกษาหารูปแบบที่เหมาะสมในการจัดทำพื้นที่ส่วนหนึ่งเป็นแปลงสาธิตต่อไป
พวกเรานักเรียนโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านนาชมพู ขอจบการเสนอโครงงานอาชีพเรื่องกล้วยตากตชดนายุงเพียงเท่านี้ ถ้าคณะกรรมการมีข้อสงสัยหรือจะซักถามประเด็นใดขอเรียนเชิญค่ะ ขอบคุณค่ะ